คณะกรรมาธิการการเงิน การคลัง การธนาคารและสถาบันการเงินวุฒิสภา ได้จัดการสัมมนาเรื่อง ปัญหาเครดิตบูโรบัตรเครดิต และแนวทางการแก้ไข ณ ห้องลีลาวดีโรงแรมฟูรามาเชียงใหม่ โดยมีนายอดิศรกำเนิดสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในการเปิดการสัมมนาในครั้งนี้ การจัดสัมมนามีวัตถุประสงค์เพื่อ การแก้ไขปัญหาการใช้บัตรเครดิต การบริหารจัดการบัตรเครดิต เนื่องจากปัจจุบันบัตรเครดิตถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต และเป็นปัจจัยที่สำคัญ และในอนาคตอาจเป็นสิ่งที่จำเป็นมากขึ้น การประกอบธุรกิจบัตรเครดิตมีผู้ประกอบธุรกิจ 2 ประเภท คือ ผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นสถาบันการเงิน และผู้ประกอบธุรกิจที่เป็นนิติบุคคล ที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ซึ่งทางสถาบันการเงินจึงออกมาดูแลผู้ประกอบธุรกิจบัตรเครดิต โดยออกกฎหมายมาคุ้มครองดูแลผู้บริโภค ศูนย์ข่าว Lc Cable วิทย์รายงาน